สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมครับก็พบกันเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีแนวทางข้อมูลนะครับผมก็พยายามนะครับนะครับจะคัดสรรหวยรัฐบาลนะครับที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดนะครับมาให้คอหวยรัฐบาลหรือให้ทุกท่านนะครับ ของเราได้เลือกชมกันนะครับผมการันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ก็มีสี่สำนักนะครับผม เป็นแนวทางข้อมูลให้มาให้ทุกท่านมาพิจารณากันนะครับผมครับก็มีนะครับ หวยปกเขียวนะครับผมหวยปกเขียวนี้งวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วหวยปกเขียวประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ กรกฎาคม นะครับหวยปกเขียวนะครับผมก็ นะครับ ให้แนวทางนะครับก็เข้านะครับล่างเต็มๆนะครับ สองเก้าเก้าสองนะครับผม ครับผม ของ หวยปกเขียวนะครับผมงวดนี้เรามาตามดูกันนะครับผมว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับผมครับแล้วตามมาด้วยนะครับตำราเรียงเบอร์นะครับผมแล้วก็เลขเด็ดขวัญใจรวยไวนะครับผมแล้วก็ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับผมวันนี้สี่สำนักนะครับจะนำมาฝากให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับเรามาดูกันนะครับว่าตัวไหน นะครับเลขเด็ดสำหรับงวดประจำที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผมครับก่อนเราจะไปติดตามนะครับผมก็ขอฝากนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมครับก็มาดูแนวทางนะครับผมของหวยปกเขียวนะครับงวดที่แล้วก็เข้าสองตัวเต็มๆนะครับงวดนี้นะครับมีเลขเด่นอะไรเรามาติดตามกันเลยนะครับเลขเด่นเด่นงวดนี้ให้นะครับผม เด่นนะครับ ก็มีเก้านะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก สามนะครับผมครับเลขเด่นนะครับผมครับถ้าเป็นสามตัวนะครับผมก็มีนะครับ เก้าศูนย์สองนะครับ สำหรับท่านที่ชอบสามตัวนะครับผมเก้าศูนย์สองและก็สี่ หก สามนะครับผมครับนี่คือชุดสามตัวนะครับผมครับผมครับเรามาดูชุดสองตัวนะครับที่ให้แนวทางและข้อมูลไว้นะครับผมก็มีนะครับ ศูนย์ เก้า นะครับ เก้า ศูนย์ นะครับผมตามด้วย เก้า สี่ นะครับผม แล้วก็ สี่ ห้า นะครับผม ครับตามมาด้วย สี่ สอง นะครับผม และตามมาด้วย สอง สี่ ครับผม และตามมาด้วย หก สาม นะครับ สาม หก นะครับผม และตามมาด้วย หก เก้า นะครับ เก้า หก ครับตามมาด้วย สาม สี่ สี่ สาม นะครับผมโทษนะครับผม อ่า เก้า สี่ ตัวนี้เป็น สี่ เก้า นะครับผม สี่ เก้า นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม สี่ เก้า นะครับตรงนี้นะครับ เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับผม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับ สี่ สอง สอง สี่ หก สาม สาม หก นะครับ หก เก้า เก้า หก สาม สี่ สี่ สาม นะครับผมครับ นี่ก็คือนะครับแนวทางและข้อมูลของหวยปกเขียวนะครับผมก็ดูแล้วที่ชนกับสำนักอื่นนะครับผมก็มีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นี่ชนกับของเลขพิเศษนะครับผมแล้วก็มี หก สาม สาม หก นี้ชนกับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับแล้วก็ชนกับของนะครับเลขกำลังวันของทวีโชคนะครับผมแล้วก็มี หก เก้า เก้า หก นะครับผมชนกับเจาะใจลุงหวังนะครับผมกับเลขกำลังวันของทวีโชคนะครับผม สาม สี่ สี่ สาม นี่ก็ชนกับเลขแม่นล่างนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางของหวยปกเขียวนะครับผมครับก็ลองพิจารณาดูนะครับนำมาฝากนะครับผมถ้าชอบก็ตามนะครับผมไม่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับผมก่อนจะไปติดตามนะครับผมก็ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับติ๊งติ๊งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล นะครับผมถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับเรามาตามต่อที่ตำราเรียงเบอร์นะครับผม ครับ เรามาชมดูแนวทางและข้อมูลของตำราเรียงเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผมครับก็มีเลขเด่นนะครับ เลขเด่น ที่ให้ไว้นะครับผม มีหก สามนะครับ เจ็ด เก้านะครับผมเลขเด่นนะครับหก สาม เจ็ด เก้านะครับผมชุดสามตัวนะครับผมก็มี หก ห้า เก้า นะครับ เจ็ด ห้า เก้า นะครับผมตามมาด้วยสาม หก แปดครับสำหรับชุดสามตัวสำหรับ ท่านไหนที่ชอบชุดสามตัวนะครับผมครับตามมาด้วยชุดสองตัวนะครับที่ให้ไว้นะครับผม ครับก็มีนะครับหกศูนย์ นะครับ หกห้า อ้าวโทษนะครับปากกา หกห้า นะครับผม ครับตามมาด้วยนะครับหกเก้า นะครับผม ตามมาด้วยเจ็ดศูนย์ นะครับผม ตามมาด้วยเจ็ดห้า นะครับผม ตามมาด้วยเจ็ดเก้านะครับผม ตามมาด้วย สามสี่ นะครับผมตามมาด้วย สามหกนะครับตามมาด้วยสามแปดนะครับ ตามมาด้วยเก้าสี่ นะครับตามมาด้วยเก้าหกนะครับ ตามมาด้วยเก้าแปด นะครับผม ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของตำราเรียงเบอร์นะครับผม ครับดูแล้วนะครับผมก็มีนะครับหกห้ากับหกเก้านี้นะครับผมก็ชนกับเลขกำลังวันของทวีโชคนะครับผมครับแล้วก็มีเจ็ดห้าครับเจ็ดห้านี้ชนกับของน้าอ้วนนะครับผม ครับสามหกกับสามแปดนี้นะครับผมชนกับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมครับครับตามมาด้วยเก้าหกนะครับสำหรับเก้าหกก็ชนกับนะครับเจาะใจลุงหวังนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางและข้อมูลของตำราเรียงเบอร์นะครับผมครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ตามได้นะครับผมถ้าท่านไหนไม่ชื่นชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับครับผมมาตามต่อที่เลขเด็ดขวัญใจรวยไวนะครับผมก็มีแนวทางนะครับผมให้เด่นนะครับผม ให้เด่นนะครับที่ศูนย์กับ สามนะครับผมครับ เลขสองตัวนะครับผมก็มีนะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับผมตามมาด้วย ศูนย์ สามนะครับสาม ศูนย์นะครับตามมาด้วย ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับตามมาด้วย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับผม แล้วตามมาด้วยนะครับ สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับผมและตามมาด้วย สาม สอง สอง สามนะครับผมตามมาด้วย สาม ห้า ห้า สามนะครับผมตามมาด้วย สาม เก้า เก้า สามครับผมครับนี่ก็คือแนวทางนะครับข้อมูลของเลขเด็ดขวัญใจรวยไวนะครับผมครับดูแล้วนะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับผมก็มีศูนย์ห้ากับศูนย์เก้านี้นะครับผมชนกับของเลขพิเศษนะครับผมครับแล้วก็มีสามสอง สองสาม สามห้า ห้าสามนะครับก็ชนกับบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางนะครับของขวัญใจรวยไวนะครับครับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับก็ตามได้นะครับผมถ้าท่านไหนนะครับผมยังไม่ชอบนะครับก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผมครับมาตามต่อที่ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับผม ครับศิษย์หลวงพ่อเนื่องนี่นะครับผมก็เลขแม่นเกือบทุกงวดนะครับผมก็มาติดตามชมกันเลยนะครับผมครับเลขเด่นที่ให้ไว้นะครับผม เด่นนะครับผม เด่นที่ให้ไว้นะครับผม ก็มีเลขหนึ่งเลขห้า เลขเก้านะครับผมเด่นๆเลยฮะหนึ่งห้าเก้านะครับผม คราวนี้มาดูเลขสองตัวนะครับผมเลขสองตัว ก็มีหนึ่ง สามนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดนะครับผมตามมาด้วย ห้า สาม ห้า สี่ นะครับ ห้า แปดนะครับผมและตามมาด้วยเก้า สามนะครับ เก้า สี่ แล้วก็มีเก้า แปดครับผมครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลนะครับของศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับก็เข้าเกือบทุกงวดนะครับก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมถ้าท่านไหนนะครับที่จะสนใจจะเก็บเอาไปพิจารณาตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบเก็บไว้เลยนะครับผมก่อนที่จะหมดแผงหรือเกลี้ยงแผงก่อนนะครับว่าเป็นเลขที่สถิตินะครับเข้ากว่าหลุดนะครับผมครับถ้าท่านไหนที่ยังไม่ชอบนะครับก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับ มาดูที่นะครับทั้งสี่สำนักนะครับเลขที่ชนกันนะครับผมครับก็มีเน้นๆก็คือ เก้าหกหกเก้า นะครับผมของปกเขียวนะครับผม เก้าหก นะครับหกเก้าชนกับตำราเรียงเบอร์นะครับผม เลขที่ชนกันระหว่างสี่สำนักนี้นะครับผมก็นอกนั้นก็คนละทิศคนละทางครับก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมชอบนะครับก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับผมก่อนจากกันก็ขอย้ำนิดนึงนะครับผมครับว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับพี่น้องคอหวยรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับผมข้อมูลและแนวทางนะครับหวยหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับที่ให้ไว้เนี่ยเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีและเฮงๆทุกสู่ทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับ